ไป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  ตามกันนะคะต่อไปจ้าอาทุบ อาพ่อฉีดน้ำใส่บ่
อืม
โอเคโอเค
แล้วก็กินจำใจดู
น่า
เนี่ย
พ่อฉีดน้ำใส่ยูทูบ
เรียตัว
โอ้เปียกเสื้อด้วย เปียกกางเกงด้วยนะ
อืม
น้องอโปเนี่ย ไปแล้ว5 เชือกวันนี้หนึ่งเดียวในโลกนะคะ ใจไม่ถึงห้ามลอกเลียนแบบเลย แต่มีคนทำได้อยู่หนึ่งคนนะคะคือน้องชายควานโอ๊ตนะคะ ควง5 เชือก6 เชือกไปทุ่งเลยนะ
เออ
อาโต้ย ที่เห็นมาก็จะมีควานโอ๊ตกับควานพดนี่แหละที่ทำควานพดก็จะมีพลายเข้ม พลายอะไรพลายสุดทิพย์แม่แสงเดือนน้องอริน
แม่ นั่นน่ะเนี่ย
ฮะ
นั่นน่ะ
โหเดินไม่ได้อะเพราะช้างหลายเชือกเดินไม่ได้วันนี้ควานไม่ได้นั่งนะ เดินคุมเอานะคะนี่
หมา
หมา
เฮ้ยเจ็บอ่ะ
ดีใจกับขนุนที่ได้ออกป่าด้วยวันนี้
แม่
ครับแตงโมจุแล้ว
เจ็บ
เอาจุแล้วบอก
แม่ เจ็บมา
ป้ามีนะคะให้ไปเพื่อป้าโมเพื่อแตงโมก็ดุงเทไปดิ่งโบให้ไป
แม่ จ๋า เจ็บนะ
โอ้ไม่เก็บหรอกมันมียางติดมือ ยางติดมือมือจะเปื่อย มือเปื่อยเลยไหน
จับได้
โอ้ <laughs> ควานออจูงควานออจูงขนุนโอ้ขนุน
เฮ้ย เนี่ย จอหนิง
โอ้ขนุนลูกใหญ่เลย
นุนดูใจโอ้ย
แต่ทุเรียนอร่อยกว่า
ดูเดียนมาโอยป่า
ก็ขยันพูดจริงๆเลยโอ้ขนุนโดนจูงเอาขนุนไม่ใช่วัวนะคะ
ป้า นี่มาแมน
ดินน้ำมัน
เนี่ยดูมาใหม่
น้ำมัน โอ้นำทัพโดยพี่ใหญ่กับแม่บ้านนะคะ
อะไรได้มันแข็ง
อันนี้พลายจำปาจ้า พลายจำปา เราไปยืนอยู่นู่นดีกว่า ทางนี้ทางนี้ หามุมก่อนหามุมก่อน หามุมหามุมได้ถ่ายภาพสวยๆเนาะ
อืม
อาทุบอย่าลงจากรถนะเดี๋ยวอาเพาะจะด่านะ
อืม
อาเพาะด่าแล้วเจ็บมากเลยนะจะบอกให้นะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
นุ่นเจ็บ
โอ้หนุนเจ็บโอ้หนุนโดนตีนะ
อืม
อนุนมันดื้อบ่
อืม
ด่ามันสิมันดื้อ ด่าหนุนสิ อนุน อันนู้นอย่าดื้อนะเดี๋ยว YouTube ตีนะไป YouTube เอาไม้สอยจัดเลย
โอ้
โอ๊ยเป็นไร
เนี่ย
อาทูบได้ดินน้ำมันด้วยวันนี้ไปโรงเรียนด้วยไหม
ตาตา
ฮะ
ตาตา
เร็วๆหน่อยไป
ตาหนึ่ง ตา
ขาปวดขาโอ้ยเนาะตัดขาทิ้งไปวะ
ไม่
ให้พ่อ อย่าเรียกอย่าเพิ่งเรียกอะพ่อไอ้นี่ช้างอยู่ อะพ่อคุมช้างอยู่ กิเลกกิเลก
ไปดี
โอ้ยเอาเงินนะแม่มาทำไมเอามานี่
เนี่ย
จะเอาให้อะพ่อยังไงเงินนะแม่อู้อาทูบดีเนาะเอาเงินให้พ่อ
ไม่ไป
ไปแล้วนี่ปะ เอาแกะดินน้ำมันไหมแกะไหมดินน้ำมันแกะไหม
แกะ
มา
ไปแล้ว
ไปแล้วแล้วตามมอไซค์ได้เร็วเดี๋ยว อาทูบน่ะอย่าเรื่องมากได้ไหม
ไม่
ถือเอา นั่งลง โอ้พ่อใหญ่ออดขี่ขนุนแล้ว ลงอีกแล้ว วุ่นวายมากเลยเต็มถนนเลยค่ะเอาทิ้งเลยเอาทิ้งเลยครับเอาทิ้ง โค้กไม่เดินเป็นระเบียบโค้กไม่เดินเป็นแถว
บังแกว
โค้กเข้าแถวเลยไป โค้กเข้าแถวเลย
นี่น้ำมัน
ดินน้ำมัน อาทุบจะปั้นเป็นรูปอะไร
ป้าจะ ป้าเป็น ซอมบี้
ปั้นเป็นซอมบี้ บายบายให้ยีเติ้งแน่นั่น <laughs> ว่าบายบายให้ยีเติ้งแน่บางที อาโจ้ได้ไหน ว่าแต่อาโจ ว่าแต่อาโจออกแล้ว <laughs> เกินคำบรรยาย เชือกไหนดื้ออะโคกบอกอ่ะ ด่าเลยโคกมันดื้อ เนาะ เออ โอ้นี่ชาวนาเริ่มไถแล้ว
เนี่ย มันจะเลย
ยูทูบมาด้วยมันก็จะลำบากหน่อยนะคะไม่ภาพอาจจะไม่สวยสักเท่าไหร่ เพราะว่า YouTube มาด้วย
อ่ะ
เดี๋ยวหาร่มให้อยู่ก่อนนุอย่าพูดเยอะหลาย หยุดพูดหน่อยสัก1 นาทีนี่ฮะมันเป็นยังไง อย่าลงเด้อเพาะตีเด้อดินน้ำมันปั้นเลยปั้นรูปช้างเป็นไหม ปั้นรูปช้างเป็นไหมดินน้ำมันนี่ อย่าเซ็งอย่าเซ็งเพาะตีดอก อย่าเซ็งอย่าเซ็งอู้รถปิกอัพมา รถปิกอัพมารถปิกอัพมา
แม่เอาบ้านเด็กมวย
เอาอะไรไปเก็บ
เนี่ย
เนี่ย ไหน โอ้ หลายแท้เลี้ยงสร้างผู้เดียวเพิ่นว่า อืม อืม อาทูบดาเลย เนาะเนาะ
จะไปด
เออไปีสิไปสิไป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 อนุนดื้อไหม
ไป
โอ้อนุนไม่ดื้อแล้วบอกอาทูบมันดื้อไหมอาทูบนี่
ดู ดู
เอออาทูบดื้อ อาทูบทำไมมันดื้อเนาะอาทูบ นั่งลงหน่อยครับ อืม ไปโรงเรียนดีกว่าเนาะวันนี้เนาะ
เลย
เดี๋ยวกลับมาจากป่าเดี๋ยวไปโรงเรียน
ดูน้ำไปเลย
ฮะ
ดูมันไปเลย
โอ้ยอยู่น้ำป่าเลยโอ้อาทูบจะอยู่เฝ้าช้างที่ป่านะ โอ้อาทูบไม่ไปโรงเรียนนะโอ้ยจะอยู่เฝ้าช้างที่ป่าเพิ่นว่า
เนี่ย
อืม
จุนจุนเนี่ย
เออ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  ขนุนดีใจไหมหนูโอ้ YouTube จะขี่พี่ใหญ่นะ เออ ใหญ่เอ้ยให้อาทูขี่ด้วยได้ไหม อาทูมันไม่ดื้อดอด อันนู้นมันดื้อกว่า
นะ นุนมันนูตา
ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะคะแม่แม่ FC ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้านะคะ เออหมดหมดหมดโอ้ยเนาะ
ไปเจีย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อนนะสวัสดีจ้า
ไป
เออไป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 